สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำการใช้ลิฟต์อย่างถูกวิธีนะคะ การเรียกลิฟต์ กดปุ่มขึ้นหรือลงที่ปุ่มหน้าชั้นเพียงปุ่มเดียวและครั้งเดียว การกดปุ่มชั้นจุดหมายปลายทางที่ต้องการจะไป เมื่อท่านเข้าไปในห้องโดยสารแล้ว กดปุ่มชั้นหมายเลขที่ต้องการจะไป ถ้ามีผู้โดยสารที่มาทีหลัง ท่านควรกดปุ่ม Door Open ค้างเพื่อรอ ก่อนที่ผู้โดยสารจะเข้าไปใช้บริการ ควรให้ผู้โดยสารที่อยู่ภายในลิฟต์เดินออกมาก่อนทุกครั้ง ห้ามรับประทานอาหารในลิฟต์ ห้ามเล่นในลิฟต์
ไก่ ไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่เป็นไก่
ไม่ควรกดลิฟต์เล่นหลาย ๆ ชั้น เพราะจะทำให้เสียเวลาและสิ้นเปลืองพลังงาน กรณีที่หนึ่ง ลิฟต์ค้าง ควบคุมสติและกดปุ่ม Emergency Call กรณีที่สอง เมื่อเกิดเพลิงไหม้หรือกระแสไฟดับ ควรจะใช้ทางหนีไฟเพื่อออกจากอาคารหลีกเลี่ยงการใช้ลิฟต์
Desce com dedinho na boca, louca, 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 louca. A, a minha amiga Fran desce com dedinho na boca, louca, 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 louca. A, a minha amiga Fran desce com dedinho na boca.
Equipe Os Descarados.